ที่นักรบระยอง คือนายบุญรอดแขนอ่อน นายบุญมา น้องเมียพระยาจันทบูร
คน
ได้รับความไว้วางใจให้ร่วมคณะไปพบพระยาจันทบูร
กับเรา
เพื่อขอให้มาเป็นกองกำลังในการกู้กรุงศรีอยุธยา และแล้วอิทธิพลของอังวะเริ่มคืบคลานเข้ามาในระยะประชิด ด้วยการข่าวจึงสืบทราบว่า อังวะให้ผู้รั้งเมืองบางละมุงนำหนังสือไปให้พระยาจันทบูร เพื่อเข้าเป็นพวกกับอังวะ ซึ่งต้องโทษประหาร
พวกมันเป็นกบฏคบกับพวกอังวะ ข้าขออาสาเอาพวกมันไปกุดหัว
เดี๋ยวก่อน คุณหลวงท่านนี้เคยเป็นข้าเก่าของข้า
หากแต่พระยาตากละเว้นโทษและปล่อยให้เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างปกติเพื่อการบางอย่าง ด้วยสถานการณ์แวดล้อมบีบคั้น พระยาตากจึงคิดเห็นว่าถึงเวลาที่จะต้องแสดงอำนาจบารมีเพื่อปกป้องหัวเมืองตะวันออก
กรุงศรีอยุธยาคงจะเสียแก่พระเจ้าอังวะเป็นแน่แท้ ตัวเราคิดจะซ่องสุมประชาราษฎร ในแคว้นหัวเมืองตะวันออกให้ได้มาก แล้วจะยกกลับเข้าไปกู้กรุง ให้คงคืนความเป็นราชธานีดังเก่า พวกท่านคิดเห็นเป็นประการใด
ข้าเห็นดีงามด้วยขอรับ ข้าพร้อมแล้วจะทำการสำคัญตามที่ท่านหมายมุ่ง พวกข้าก็เช่นกัน
ข้าด้วย
ข้าด้วย ขอให้ท่านรีบดำเนินการเถอะ
ณแผ่นดินเมืองระยอง พระยาตากตั้งจิตมั่นทำพิธีประกาศตนเป็นเจ้าเพื่อกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพและเพื่อประกาศเป้าหมายการรบครั้งสำคัญนี้
ตัวข้าพญาตาก ขอตั้งจิตอธิษฐาน สถาปนาตนเป็นเจ้าเพื่อกอบกู้แผ่นดิน ทำนุบำรุงสมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎร์ ซึ่งอนาถาหาที่พำนักมิได้ ให้ร่มเย็นเป็นสุขานุสุข และจะยอยกพระบวรพุทธศาสนา ให้โชตนาการไพบูลย์ขึ้นเหมือนอย่างแต่ก่อน ขอฟ้าดิน เทวดาอารักษ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงเป็นพยาน
หลังจากพระเจ้าตากประกาศอำนาจอย่าง